ทำไมมาเข้ารัฐศาสตร์ คือผมสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยปี 2503 นะครับ ในสมัยผมเนี่ย มหาวิทยาลัยเนี่ย ต่างก็ จัดสอบ เอง ดังนั้นเราก็ต้อง ไปสมัครตามที่ต่างๆใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นผมเนี่ยไปสมัคร คณะ วิทยาศาสตร์ ที่จุฬา เพราะว่า ต้องการตามใจแม่ นี่เราก็กลัวว่าเราจะไม่ได้ดังนั้นเราก็สมัครเผื่อใช่ไหมครับ ผมก็ไปสมัคร ไว้ที่ สมัยนั้นคือ วิทยาลัยการศึกษาบางแสน ซึ่งปัจจุบันเป็นม.บูรพา นะครับ แล้วผมก็สมัคร รัฐศาสตร์ ธรรมศาสตร์ด้วยแต่ผมเนี่ยจบลงด้วยการติด ธรรมศาสตร์กับติด บางแสน ผมก็เลยตัดสินใจเลือกธรรมศาสตร์ สมัยนั้น ธรรมศาสตร์มี สาขาวิชาการทูตแล้วนะ ผมเป็นการทูตรุ่นที่2 2503 การทูตมีรุ่นแรก 2502 นะครับและเอาเข้าจริง เราก็คิดว่า เราจบเราได้ไปเป็นทูตแน่นะฮะ แล้วเอาเข้าจริงแล้วรุ่นผม สายการทูตเนี่ยไปเป็นทูตจริงๆเนี่ย10 กว่าคน นะครับผมว่าหลายคนอาจจะได้ยินว่าคนหนึ่งที่ดังมากๆในรุ่นผมคือวิทย์รายนานนท์นะวิทย์รายนานนท์เป็นเอกอัครราชทูตประจำ กรุงลอนดอนอยู่นานมากๆผมก็ตามกระแสมาอยู่การทูต ที่ธรรมศาสตร์ ท่าพระจันทร์4 ปีเต็มครับ เมื่อผมเข้ามา ปี 2503 เนี่ย ผมว่าตอนนั้นมันเป็น ครั้งแรกนะฮะที่ มีการสอบเข้าธรรมศาสตร์ คือไม่ใช่เฉพาะคณะรัฐศาสตร์ ผมว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของการที่ธรรมศาสตร์จะเป็นมหาวิทยาลัยปิด ใช่ไหมฮะ มันจะมาปิด จริงจังเลยเนี่ยพ.ศ. 2505 เมื่อตั้งคณะ ศิลปศาสตร์ นะฮะเพราะฉะนั้นบรรยากาศนั้น มันก็กึ่งกึ่งนะ ผมว่ากึ่งของการ เป็นมหาลัยเปิด คนเรียนเยอะ นะครับโดยเฉพาะ คณะที่ popular มากๆสมัยนั้นก็คือคณะนิติศาสตร์ใช่ไหมครับ กับคณะ พาณิชยศาสตร์และการบัญชี คณะ รัฐศาสตร์นั้นคนน้อยมากผมเข้าใจว่าเดิมเนี่ยรับปีละประมาณ 50-60 คน พอรุ่นผมเนี่ย รับประมาณ 120 คน แต่มาเรียนจริงๆไม่ครบหรอกนะอย่าง ฝ่าย สาขาการทูตเนี่ย <coughs> มีประมาณ60คนเนี่ยมาเรียนจริงๆประมาณ 20-30 คน นะฮะ คนสมัยรุ่นนั้น ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย ไม่ได้เรียนเต็มตัวอย่างรุ่นหลังๆฮะ เพราะมันบรรยากาศมันก็คือว่า มันเป็นทั้ง มหาลัยที่มัน เปิดอยู่ คนเยอะมาก นะครับ เพื่อนๆที่มาจากโรงเรียนเดียวกับผมเพื่อนผมส่วนใหญ่เลยก็คือเรียนนิติศาสตร์ ใช่ไหมฮะเรียนนิติศาสตร์ อาจารย์พนัส ทัศนียานนท์นะครับซึ่งหลายคนก็คงจะรู้จักดีถ้าจะพูด ในแง่ของความเป็นรัฐศาสตร์เนี่ย เรามั่วอยู่กับพวกเราเอง <laughs> ยกเว้นเวลา เราจะซ้อมเชียร์เราก็วิ่งผ่านไป หน้าคณะ พาณิชยศาสตร์และการบัญชี พวกผู้หญิงเขาจะอยู่ที่นั่นเยอะใช่ไหม มันเป็นตึก สองชั้นอะ ตอนนั้น มันเป็นตึกของเตรียมมทก.เก่า นะฮะมันคล้ายๆตึก สองชั้นของตึก1ตึก2ตึก3ตึก4ของตึกโดมอะนะเพราะฉะนั้นมันจะวิ่งไปเราจะเห็นผู้หญิงเขามายืนอยู่ระเบียง และพวกเราก็จะ วิ่งซ้อมเชียร์แล้วก็ร้องรัฐศาสตร์รัฐศาสตร์รัฐศาสตร์ พวกผู้หญิงเขาก็ออกมาดูเราเราก็โบกมือให้เขาเราคิดว่าเขามาดูเรานะแต่ความจริงเราเพิ่งจะรู้ตอนหลังว่า พวกผู้หญิงบัญชีเนี่ยจะหมั่นไส้คณะรัฐศาสตร์ อันนี้เราไม่รู้อะฮะ เราคิดว่าเราเท่มากเลยเพราะว่าเราแต่งชุดขาวใช่ไหม เรานุ่งกางเกงขาว ใส่เสื้อขาวแขนยาวผูกเนคไทสีดำ เป็นตรา สิงห์อะ แล้วบางทีเราก็สับสนนะเอ๊ะเราเป็นสิงห์แดงแต่ทำไมเนคไทเราดำอะนะ มันก็มั่วๆอยู่นะแล้วต้องมีแหวนด้วยแหวนรุ่นอะผมยังเก็บแหวนรุ่นไว้เลยนะครับ มันมีอะไรที่มัน ไม่เหมือนคนอื่นเนาะมันไม่เหมือนพวกรุ่นหลังที่มันจะมาเป็นรุ่นของ เสกสรรประเสริฐกุลจรัญดิษฐาอภิชัยธเนศอาภรณ์สุวรรณ อะไรพวกเนี้ยที่เขาจะขบฏกับระบบเดิม ของรัฐศาสตร์เก่า
มีเพื่อนร่วมรุ่นที่เป็นนักวิชาการเงี้ย
ชัดกิจธรรมแน่นอนนะครับณรงค์ศิลป์สวัสดิ์แน่นอน นรนิตเศรษฐบุตรแน่นอนพวกนี้เขาก็อยู่ในวงวิชาการนะครับ ปี1 2 3ปี1ปี2ปี3เนี่ยผมเรียนเร็วมากนะครับ วิชาที่ผมได้ ผ่านเนี่ยมันเป็นคะแนนนะมันยังไม่เป็นหน่วยกิจนะครับ60ผ่านวิชาอาจารย์เสน่ห์จามริกเนี่ยผมได้60วิชาอาจารย์พงเพนสกุลตาภัย ก็ได้60นะ วิชาอันหนึ่งที่เพื่อนเพื่อนผมมักจะล้อผมบ่อยๆเลยบอกว่า วิชาระเบียบ ปฏิบัติและมารยาททางการทูตเนี่ย สอนโดยอาจารย์ ไพโรจน์ชัยนามอาจารย์ไพโรจน์ชัยนามเนี่ยเป็นปลัดกระทรวงการต่างประเทศสมัยนั้นนะ สอนว่ามารยาทเราควรจะเป็นยังไงเวลานั่งโต๊ะจะกินยังไง ช้อนส้อมมันอยู่ซ้ายหรืออยู่ขวา แก้วน้ำมันจะอยู่อะไรเนี่ยผมได้60เหมือนกันนะ ผมว่าเป็นคนที่คะแนน มารยาททางการทูตเร็วมากนะอาจารย์คนหนึ่งที่ผมชอบมากๆก็คือ อาจารย์สมศักดิ์ชูโต อาจารย์สมศักดิ์ชูโตก็ดีอาจารย์คนหนึ่งถึงที่ผมประทับใจมาก ชอบมากก็คือ อาจารย์ประชาคุณเกษม นะอีกคนหนึ่งที่ตอนหลังผมก็ตื่นเต้นมากๆนะฮะว่า เราเรียนการทูตนี่ใช่ไหมเขาเชิญทูตมาสอนเนี่ย นะฮะ อาจารย์ สุชาติเป็นทูต ที่ประเทศอินเดียท่านจบมาจากมหาลัยซีราคิวส์ ที่นิวยอร์ก เป็นมหาลัยดังเหมือนกันนะครับสมัยนั้นก่อนนะมันเรียนมันใช้ฟังอาจารย์อ่านนะไม่ใช่อาจารย์ไม่พูดอ่ะ ผมสงสัยว่า ประเพณีการสอนสมัยก่อนนะ มักจะ read R E A D read มาอ่านนะ อาจารย์เสน่ห์ก็มาอ่านอาจารย์พงเพนสกุลตาภัยก็มาอ่านแล้วเราจด ใช่ไหมฮะ เราก็ท่องไปอะ ฮอปล็อกมองเตสกิโออะไรเงี้ยนะฮะ เราก็ฟัง แล้วเราก็จดแล้วเราก็ไปอ่านแล้วเราก็ไปท่องแล้วเราก็มาสอบ อาจารย์ที่จะพูดบรรยายแล้วนอกเรื่อง ให้สนุกสนุกเนี่ยหายาก สมศักดิ์ชูโตใช่ นอกเรื่องเก่งเป็นบ้าเลย สนุกมากนะครับ อาจารย์พวกอาจารย์เชิญเนี่ย อาจารย์รับเชิญเยอะมากนะแต่ว่าอาจารย์รับเชิญซึ่งเป็นฝรั่งนะ เป็นฝรั่งเศสเพราะว่าผมเรียนการทูตผมต้องเรียนภาษาฝรั่งเศสด้วยใช่ไหมครับ อาจารย์ที่เป็นฝรั่งเศส อาจารย์ที่เป็นอังกฤษ พวกเนี้ย จะทำให้เราเกิดความบันดาลใจ อาจารย์ที่ผมชอบมากๆแล้วต้องไปนั่งข้างหน้าฟังให้ได้นะ คืออาจารย์ไมเคิลสมิตตี้ เขาจบแล้วเนี่ยเขามาเมืองไทย แล้วเขาไปทำงาน ให้ สยามสมาคม เป็นบรรณาธิการสยามสมาคมนานมาก แล้วก็มาสอนพิเศษที่ธรรมศาสตร์ อ๋อ ผมเซ็นสัญญารับทุนจากศิลปศาสตร์นี่ครับ ผมไม่ได้เซ็นสัญญารับทุนจากรัฐศาสตร์ ผมเซ็นสัญญารับทุนจากศิลปศาสตร์เพราะว่า ตอนที่ผม จบ นั้นน่ะผมรับปริญญาผมได้ รางวัลทุนภูมิพลใช่ไหมครับ สมัยนั้น มีคนเดียว ไม่ได้มีสำหรับทุกคณะทุกสาขาวิชานะมีคนเดียวคือคณะรัฐศาสตร์เพราะคณะรัฐศาสตร์เป็นคณะแรกที่ถวายดุษฎีบัณฑิตให้ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านก็เลยให้ เงินก้อนหนึ่งกับคณะรัฐศาสตร์ เพราะนั้นมันก็เลยกลายเป็นรางวัลที่เรียกว่ารางวัล ทุนภูมิพล 1,000 บาท นะฮะได้เหรียญ1เหรียญแล้วก็ได้ประกาศนียบัตรเงิน 1,000 บาทสมัยนั้นมีค่าเท่ากับ ทองคำหนัก2 บาท แสดงว่าเยอะเป็นบ้าเลย กิจกรรมหลักน่าจะเป็นเชียร์นะ ผมเลยชอบเชียร์มากเลยผมอยู่ฝ่ายบู๊อ่ะ ผมไม่ได้อยู่ฝ่ายบุญอ่ะ ผมไม่ใช่คนผู้คงแก่เรียน3 ปีแรกอ่ะปี 1 ปี 2 ปี 3อ่ะผมขี้เกียจเรียนมากๆเลย โดดร่มบ่อยแต่ว่าก็เข้าเรียนบ่อยแล้วผมมีเพื่อนดีอ่ะ เพื่อนผู้หญิงเนี่ย <coughs> ที่ดีๆอ่ะจดโน้ตให้เราผมเข้ามาเนี่ยผมจำได้ว่าในปี แรกเนี่ย ผมถูกรุ่นพี่เกณฑ์ไป พายเรือ แล้วเราไปขอยืมเรือจากฝั่งโน้นนะฮะ ที่เขาเก็บเรือพระราชพิธีไว้อะ เก็บเรือสุพรรณหงส์แต่ว่ามันมีเรือดั้งใช่ไหม เรือดั้งสำหรับ เรือ เล็กๆ เราก็ไปขอยืมมาแล้วเราจะแข่งกับ มหาลัยศิลปากรเพราะว่าเขาอยู่ริมแม่น้ำเหมือนกันใช่ไหม ศิลปากรวังท่าพระนะฮะเพราะฉะนั้นเราชาววังหน้า กับชาววังท่าพระก็จะสร้างประเพณีขึ้นมา ผมไม่เคยค้นว่าประเพณีนี้ มาเมื่อไหร่แต่ว่า ปีที่ผมเข้ามาเนี่ยผมไปพายเรือ แล้วจำได้ว่าพายเรือไปไกลมากเลย จนไปถึง มัสยิดบางอ้ออันนี้เป็นประเพณี แข่งเรือ แน่นอนมันก็มีประเพณีฟุตบอลประเพณีใช่ไหมฮะจุฬาธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากๆตอนหลังมันแข่งไม่ได้เพราะ แม่น้ำเจ้าพระยามันเต็มไปด้วยเรือสัญจรใช่ไหมรุ่นเรานั่นมัน เรือสัญจรไปมามันยังไม่มีอ่ะ แม้กระทั่งอยู่ ริมตลิ่งริมฝั่งอ่ะ ไอ้ข้าวเหนียวปิ้ง มันก็ยังมาขายเลย โอ้รัฐศาสตร์เท่มากเลยอ่ะนะครับตอนนั้นหนึ่ง เราใส่เสื้อยืด แขนยาวสีขาว สองกางเกงขายาวสีขาว สามเข็มขัดดำ มีหัว เป็นหัวเป็นตาธรรมจักรหรือเป็นตาสิงห์ไม่รู้แต่ว่าเน็กไทสีดำ เรารู้สึกว่าเท่ แต่เนื่องจาก ที่บ้านผมเนี่ย ให้ทุกคนเนี่ยช่วยเหลือตัวเองใช่ไหมเพราะว่าที่บ้านที่ผม อาศัยอยู่เป็นบ้านคุณป้าคุณป้ามีลูก6 คนนะ มีเขยมีสะใภ้อีกแล้วพวกเราเป็นหลานมาจากบ้านนอกมาอยู่เนี่ย มาอยู่ฟรีกินฟรีอ่ะเพราะนั้นเราต้อง ซักผ้าเอง มันจำได้ว่ามันทรมานมากเลยความหล่อของเราเนี่ย คือ มันกางเกงขาวกับเสื้อขาวเนี่ย โอ้โห มันซักยากแล้วต้องรีดเองด้วย ความหล่อเนี่ยมันทรมานทรกรรมมากเลยครับ พอปี3เนี่ยเราเริ่มฉีกออกไปแล้ว แต่ธรรมศาสตร์มันก็เริ่มมีเครื่องแบบใหม่นะ พอศิลปศาสตร์มาเนี่ย อาจารย์อดุลแกเป็นเลขาธิการใช่ไหม เป็นเลขาธิการคณะ แล้วเรามี จอมพลถนอมกิติขจรเป็น อธิการบดีอ่ะโหเราก็ต้องกลัวสินะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คิดเครื่องแบบใหม่คือนุ่งกางเกงสีน้ำเงิน นะครับ ใส่เสื้อขาวผูกเนคไท สีน้ำเงิน มีลายคาดเป็นเหลืองแดง เราก็เริ่ม <coughs> ไปรับอันนั้นมา